สวัสดีครับก็แน่นอนกลับมาพบกับสาระความรู้เกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์ คลิปนี้เรายังวนเวียนอยู่กับตู้เซฟนะครับแต่ว่าตู้เซฟในวันนี้จะเป็นตู้เซฟแบบระบบ 2 กุญแจ ซึ่งไม่มีรหัส แล้วใช้เมื่อไหร่ใช้ยังไง เดี๋ยวเรามาติดตามในคลิปนี้กันครับ สำหรับตู้เซฟรุ่นนี้นะครับจะมีแค่ 2 กุญแจ และไม่มีรหัสมาให้ ซึ่งตู้เซฟแบบนี้แน่นอนว่าออกแบบมาให้ใช้สำหรับหน่วยงานหรือสถานที่ที่ต้องการ 2 คนมาเปิด เพื่อเอาของมีค่าด้านใน อย่างเช่น หน่วยงานราชการเช่นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพส่วนตำบลหรือรพสตหรือหน่วยงานอื่นๆ หรือแม้กระทั่งร้านค้าทั่วไปที่ต้องการให้พนักงานอย่างน้อย 2 คนเป็นคนเก็บหรือเปิดตู้เซฟนะครับผมส่วนวิธีการใช้มีดังนี้ครับถึงจะมีกุญแจมาให้ 2 ชุด ดูภายนอกเหมือนกัน แต่ระบบการใช้งานก็ไม่เหมือนกันนะครับ ผมจะแยกว่ากุญแจชุดบนและกุญแจชุดล่าง คนที่มีตำแหน่งสูงกว่า หรือคนที่จะมีหน้าที่ในการเปิดเป็นหลักต้องใช้กุญแจชุดล่างนะครับ เดี๋ยวจะมาดูกันว่าเพราะอะไรครับ อย่างที่ได้อธิบายไปครับว่าคนที่ถือกุญแจชุดล่างต้องเป็นตำแหน่งที่สูงกว่า หรือต้องเป็นคนที่เปิดเซฟประจำผมยกตัวอย่างนะครับ ตอนนี้ตู้เซฟล็อกไว้อยู่ ด้านบนก็ล็อกด้านล่างก็ล็อก ตอนนี้ถ้าเปิดเฉพาะข้างล่างจะไม่สามารถเปิดได้ แต่เมื่อเราบิดกุญแจข้างบนแล้วตอนนี้บิดมาด้านขวาจนสุด ด้านล่างก็จะเปิดได้ครับ ซึ่งเมื่อ กุญแจชุดล่างถูกถอดออกไป กุญแจข้างบน คนที่ถือกุญแจด้านบนอยู่ จะไม่สามารถเปิดตู้เซฟนี้ได้ แต่ในทางกลับกัน ถ้าคนที่ถือกุญแจชุดบน เปิดตู้เซฟทิ้งไว้ แล้วเอาออกไป คนที่ถือกุญแจชุดล่าง ซึ่งตำแหน่งสูงกว่าและสำคัญกว่า ยังสามารถเปิดตู้เซฟนี้ได้ ในกรณีที่อีกท่านหนึ่งที่ถือกุญแจชุดบนไม่อยู่หรือไปที่อื่น ด้านล่างก็ยังสามารถใช้งานได้ครับ แต่ถ้าต้องการให้เปิด 2 คนพร้อมกันทุกครั้ง กุญแจชุดบน เมื่อใช้งานเสร็จแล้วต้องล็อกกลับมาทางซ้ายแบบนี้ทุกครั้งครับ เพราะเมื่อล็อกกลับมาทางซ้ายแล้วทุกครั้งตู้เซฟใบนี้จะล็อกอยู่ คนที่มีกุญแจชุดล่างก็ยังไม่สามารถเปิดได้ครับ และนี่คือข้อมูลของตู้เซฟของกุญแจรุ่นนี้นะครับผม ถึงแม้จะไม่มีรหัสแต่การกันไฟก็ยังเหมือนระบบมีรหัสก็คือกันไฟที่ความร้อนสูงสุดที่ 2 ชั่วโมงนะครับผมสำหรับข้อมูลส่วนอื่นๆ หรือถ้ามีคำถามหรือข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถติดต่อเราได้ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น LINE โทรศัพท์อีเมลหรือ Inbox นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ